พื้นฐานของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ ต่างก็อยากเป็นคนดีด้วยกันทั้งนั้นแต่การที่จะดำเนินชีวิตอยู่ บนเส้นทางความดีได้ตลอดรอดฝั่ง แต่ไม่เผลอไปทำความชั่วนั้น จำเป็นต้องมีตบะธรรม เพราะตบะเป็นเครื่องทรงไว้ซึ่งคุณธรรม ที่สามารถเผาผลาญกิเลสให้เร่าร้อน จนกระทั่งหลุดล่อนออกจากใจ อย่างเช่นการที่เราให้ทานเป็นประจำ ก็เป็นการเผาผลาญความโลภให้หมดไป ทำให้ใจเราขยายกว้างขวาง เป็นอิสระจากความตระหนี่ เมื่อเราแผ่เมตตาเป็นปกตินิสัย ก็จะมีอานุภาพเผาผลาญความพยาบาทออกจากใจ ทำให้ใจเราเย็นสบายไม่มีเวรไม่มีภัย หรืออย่างการที่เราตั้งใจปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดใจนิ่งเป็นประจำ ก็จะทำให้เกิดปัญญา เกิดแสงสว่างขจัดความมืดในจิตใจ โมหะความหลง ความไม่รู้ทั้งหลายก็หมดสิ้นไป ใจเราก็จะใสสว่าง มองเห็นหนทางสวรรค์และนิพพานได้อย่างชัดเจน ดังนั้น เราจึงต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันให้ได้ ทุกๆวันนะจ๊ะ มีพระอรหันตเถระรูปหนึ่ง ท่านกล่าวธรรมภาษิตเอาไว้ว่า สัจจังเวอมตาวาจา เอสะธัมโมสนันตโน สัจเจอัตเถจะธัมเมจะ อาหุสันโตปฏิทิตา คำสัตย์แลเป็นวาจาไม่ตาย นั่นเป็นธรรมเก่าที่มีมานาน สัตบุรุษทั้งหลาย เป็นผู้ตั้งมั่นในความสัตย์ที่เป็นอรรถเป็นธรรมการพูดเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตเรา ซึ่งคำพูดที่เปล่งออกจากปากไปแล้ว มีผลกระทบต่อบุคคลรอบข้างมาก ดวงตายังมีเวลากระพริบ แต่หูทั้งสองข้างนั้นเปิดรับฟังตลอดเวลา ผู้ฟังจะสบายใจหรือทุกข์ใจ ก็อยู่ที่ถ้อยคำที่เปล่งจากปากของเรานี่แหละ เราจะต้องตระหนักอยู่เสมอว่า ก่อนพูดเราเป็นนายของคำพูด พอพูดแล้วคำพูดเป็นนายของเรา ดังนั้นก่อนจะพูดอะไรออกไป ต้องพินิจพิจารณาให้ดีซะก่อน เลิกพูดแต่ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์ ไม่พูดกระทบตนหรือผู้อื่น เงินทองหากสูญเสียไป เรายังหาใหม่ได้ แต่คำพูดที่หลุดออกจากปากไปแล้ว เอากลับคืนมาไม่ได้ แก้ไขก็ลำบาก ถ้าเราพูดแต่คำจริง เราจะองอาจไม่หวั่นไหว ต่อสิ่งใดทั้งสิ้น เพราะคำสัตย์จริงเป็นสิ่งไม่ตาย และจะเกื้อกูลต่อการสร้างบารมีของเรา ดวงตะวันเป็นยอดของแสงสว่าง ดวงจันทร์เป็นยอดของหมู่ดาว คำสัตย์จริงที่ประกอบด้วยอรรถและธรรม เป็นยอดแห่งวาจาทั้งปวง โดยเฉพาะคำพูดใด ที่เป็นไปเพื่อทำให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ คำพูดนั้น เป็นวาจาที่สูงสุดกว่าถ้อยคำใดๆ ดังนั้น เราต้องหัดพูดแต่คำจริงอยู่เสมอ ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์เกื้อกูลกับตนเองและชาวโลก คนที่มีนิสัยพูดคำจริง มีวาจาสัตย์ และกล่าวอะไรที่คิดว่าถูกต้องดีงามออกไปแล้ว จะไม่ยอมละคำสัตย์นั้น และประพฤติปฏิบัติตามที่พูดออกไป จะรักษาคำพูด ที่เปล่งออกไปแล้วยิ่งชีวิต ดังเรื่องที่หลวงพ่อจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะจ๊ะ ครั้งพุทธกาล วันหนึ่ง มหาชนพากันนำของเคี้ยวที่ทำด้วยแป้งเป็นจำนวนมาก มายังวัดพระเชตวันมหาวิหาร เพื่อถวายแด่พระสงฆ์ให้ท่านได้ขบฉัน พระสารีบุตรเถระ ก็ได้ขบฉันของเคี้ยวที่ทำด้วยแป้งนั้น เมื่อมหาชนนำของขบเคี้ยวมาถวายพระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมาก ทำให้พระท่านฉันไม่หมด แต่ชาวบ้านไม่อยากนำของที่เหลือกลับบ้าน จึงขอร้องว่า ขอพระคุณเจ้าทั้งหลาย ช่วยโปรดรับของขบเคี้ยวนี้ไว้ด้วยเถิด พวกเราต่างมีความตั้งใจ ที่จะน้อมถวายให้พระภิกษุสงฆ์ ได้ฉันกันทั่วถึงหมดทั้งวัด มีพระบางรูปไม่อยู่วัด ได้เข้าไปในละแวกบ้าน หากพระคุณเจ้าเก็บของเหล่านี้ไว้ พระที่กลับมาก็จะได้ขบฉันต่อ แล้วก็จะเป็นบุญของโยมที่ได้ถวายด้วยศรัทธา ขอพระคุณเจ้าช่วยอนุเคราะห์รับไว้ด้วยเถิด ในวันนั้นมีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งซึ่งเป็นสัตธิวิหาริกของพระสารีบุตร ท่านได้เข้าไปหมู่บ้านด้วยกิจธุระบางอย่าง พระภิกษุจึงรับเอาของเคี้ยวที่เป็นส่วนของท่านไว้ให้ พระภิกษุหนุ่มเข้าไปในหมู่บ้านนาน ไม่กลับวัดสักที เพื่อนสาธมิกเห็นว่าเป็นเวลาสายมากแล้ว การเก็บอาหารไว้เลยเวลาเที่ยงวัน เป็นอาบัติ จึงได้ถวายของเคี้ยวนั้นให้กับพระสารีบุตรเถระ พระเถระจึงฉันของเคี้ยวนั้นจนหมด เป็นการฉลองศรัทธาญาติโยม เพราะถ้าไม่ฉัน ของเคี้ยวที่ทำด้วยแป้งก็จะบูดเน่าเสียเปล่า บังเอิญว่าเมื่อพระเถระฉันหมด พระภิกษุหนุ่มนั้นก็กลับมาถึงพอดี พระเถระจึงกล่าวว่า ผู้มีอายุ ฉันบริโภคของเคี้ยวที่เก็บไว้ให้ท่านหมดแล้ว แทนที่ภิกษุหนุ่มจะปลื้มปิติ กลับพูดในเชิงสัพยอกท่านว่า ก็ใช่นะสิ ของอร่อยใครเขาจะไม่ชอบฉันล่ะ เมื่อพระเถระได้ฟังถ้อยคำ ที่บ่งบอกถึงความไม่พอใจแล้วก็เกิดความสลดใจ และอธิษฐานว่านับตั้งแต่นี้ไป เราจักไม่ฉันของเคี้ยวที่ทำด้วยแป้งอีกเป็นอันขาด ตั้งแต่นั้นมาพระสารีบุตรเถระ ก็ไม่เคยฉันของเคี้ยวที่ทำด้วยแป้งอีกเลย ข่าวที่พระเถระไม่ยอมฉันของเคี้ยวที่ทำด้วยแป้ง ก็เกิดแพร่สะพัดไปทั่วหมู่สงฆ์ อยู่มาวันหนึ่ง พระภิกษุทั้งหลายก็พูดกันถึงเรื่องนี้ ในโรงธรรมสภา ขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้น พระบรมศาสดาเสด็จมาถึง และตรัสถามเรื่องที่กำลังสนทนาค้างกันเอาไว้ ครั้นได้รับทราบแล้วก็ตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลายสารีบุตรเป็นผู้มีปัญญา พูดจริงทำจริงมาข้ามภพข้ามชาติ เป็นผู้มีวาจาสัตย์ไม่มีวาจาเป็นสอง แม้จะเสียชีวิตก็ไม่ยอมรับสิ่งที่ตนสละแล้วอีกเลย เมื่อพระภิกษุสาวก ได้ฟังพุทธดำรัสแล้ว ก็ใคร่อยากจะรู้เรื่องราวในอดีตของพระเถระ ได้ทูลอาราธนาพระบรมศาสดา ตรัสเล่าให้ฟัง พระองค์จึงทรงนำเรื่องประวัติการสร้างสัจจบารมี ของพระเถระมาตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี จากนั้นพระโพธิสัตว์ถือกำเนิดในตระกูลหมอ รักษาพิษเลี้ยงชีวิตด้วยเวชกรรม วันหนึ่งมีชาวบ้านชนบทคนหนึ่ง ถูกงูพิษกัด พวกญาติจึงรีบนำเขามาหาหมอ หมอโพธิสัตว์จึงเสนอวิธีการรักษาว่า จะพอกยาถอนพิษเลย หรือจะให้หางูตัวที่กัดมาดูดพิษกลับคืนล่ะ พวกญาติพร้อมใจกล่าวว่า โปรดหางูมาให้มันดูดพิษออกจะดีกว่า หมอโพธิสัตว์จึงใช้เวทมนต์เรียกงูตัวนั้นมา แล้วซักถามว่า เจ้ากัดคนนี้หรือ งูก็ตอบว่าใช่แล้ว เรากัดเขาเอง ถ้างั้นเจ้าก็จงดูดพิษออกจากบาดแผลที่เจ้ากัดเถิด พองูได้ฟังเช่นนั้นก็ปฏิเสธทันทีว่า เราไม่เคยดูดพิษกลับคืน ของที่เราทิ้งไปแล้วครั้งหนึ่ง เราจะไม่ยอมนำกลับมาอีก หมอโพธิสัตว์รู้ว่า งูพิษตัวนี้ไม่ยอมทำตามคำขอร้อง จึงให้คนก่อกองไฟ พลางบังคับข่มขู่ว่า หากเจ้าไม่ดูดพิษคืนแล้วล่ะก็ ถ้าอย่างนั้นก็จงเลื้อยเข้ากองไฟนี้ก็แล้วกัน งูก็ได้กล่าวตอบด้วยความเด็ดเดี่ยวว่า ท่านหมอจะมาข่มขู่ข้าพเจ้าให้ยากเลย เราขอเลื้อยเข้ากองไฟดีกว่า ที่จะยอมดูดพิษคืน ผู้จดก็ลำพึงกันว่า พิษที่คายไปแล้วนั้นน่ารังเกียจนัก การที่เราจะต้องดูดพิษที่คายแล้ว เพื่อรอดตายนั้นเราตายเสียจะดีกว่า เมื่องูกล่าวจบก็เลื้อยเข้ากองไฟโดยไม่สะทกสะท้านต่อความตาย พระโพธิสัตว์ เห็นงูมีใจเด็ดเดี่ยวกำลังเลื้อยเข้ากองไฟจริงๆแต่ความที่ท่านเป็นหมอผู้มีจิตเมตตา จึงห้ามงูเอาไว้ และให้มารักษาคนไข้ด้วยยาจนกระทั่งหาย จากนั้นก็กลับมาพูดกับงู เป็นการให้โอวาทก่อนที่จะปล่อยตัวกลับคืนว่า ตั้งแต่นี้ไปเจ้าอย่าได้เบียดเบียนใครอีก แล้วก็ปล่อยงูไป พอนำเรื่องในอดีตมาตรัสจบ พระบรมศาสดาก็ทรงประชุมชาดกว่า งูในครั้งนั้นได้มาเป็นพระสารีบุตร ส่วนหมอได้มาเป็นเราตถาคต เห็นไหมจ๊ะ ว่าบุคคลที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจจริง พูดจริงทำจริง เมื่อพูดอะไรออกไปแล้วก็ต้องทำให้ได้อย่างที่พูด พูดแล้วไม่ยอมคืนคำ คนมีนิสัยอย่างนี้จะประกอบการงานอะไร ก็จะประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้า จะอยู่ทางโลกหรือทางธรรม ชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญที่สว่างไสวบนท้องฟ้า และจะเป็นที่น่าเคารพนับถือ เกรงใจของผู้ที่ได้พบเห็นอีกด้วย อุปนิสัยที่ดีนี้ จะส่งผลให้เป็นผู้ประพฤติธรรมได้สะดวก จิตใจจะตรงต่อหนทางสายกลาง สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นไม่ว่าเราจะกระทำอะไรก็ตาม ต้องมีความตั้งใจจริง และทำให้ได้อย่างที่ตั้งใจไว้ เสียชีพแต่อย่ายอมเสียสัตย์ ไม่เป็นคนที่คดในข้องอในกระดูก ผังของความเป็นคนมีจิตใจซื่อตรง จะได้ติดตัวเราไปข้ามชาติ หรือเมื่อลั่นวาจาจะทำอะไรในสิ่งที่ดี เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่านแล้ว ก็ทุ่มเททำให้เต็มที่ แล้วเราจะประสบแต่ความสุขความสำเร็จ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้ากันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ติดสร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์